พี่กบมาที่ช็อป MV นะครับ วันนี้ก็จะมาดูตัวนี้นะครับ วันนี้ก็จะมี โปรโมชั่นนะครับ ตัวซอยพลัสเนี่ย ในเดือนตุลาคมปี 68เนี่ยนะครับ โปรโมชั่นตัวซอยพลัส กับตัว AG อันนี้เรียก AG นะ นิวทริแพลนท์ AG Plus นะครับ AG Plus ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ2นะจากราคา 2,500 กว่าบาท เหลืออยู่ที่ 1,800 นะครับ ก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นพวก NPK นะฮะไม่ว่าจะเป็น 0028 30 00 นะ 48 18 แล้วก็มีแอปซ่าอันนี้ก็คือเป็นตัวสินค้าปกตินะฮะตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติ จากราคาเดือน กันยาเนี่ยเขามีโปรโมชั่นแต่ตอนนี้เดือนตุลาไม่มีแล้วนะโปรโมชั่น ตัวนี้แคลเซียมโบรอนนะครับ อันนี้ก็มุม นิวทริแพลนท์นะครับ อยู่ที่ สำนักงานช็อป MV ระยองนะ นี่ฮะตัวแอปซ่าเนี่ยแบบลิตร ส่วนตัวนี้แบบแกลลอน นะถือว่า หลายๆสวนก็ใช้เป็นประจำนะครับ วันนี้พี่กบก็ เนี่ยไอตีทางนี้ คุยตรงนี้ นะตัวนี้คือมุมของนิวทริแพลนท์
ใช่ใช่
นิวทริแพลนท์
อ่า ก็มีแอปซ่าเนาะ
ครับ
แอปซ่าตอนนี้สมัคร ภายใน120วันนะ
อืม
สำหรับนักธุรกิจ
ครับ
900 บาท ก็จะได้ส่วนลด 15%
อืม
แต่ถ้าสมัครเป็นสมาชิกเฉยๆ100
สมาชิก
บาท
ผู้ใช้สินค้า
ก็จะได้ส่วนลดภายใน 90 วัน 10%แล้วก็ส่วนซอยพัดก็เช่นกันนะครับ แล้วก็
แต่เดือนนี้ตุลาเนี่ยเขามีโปรโมชั่นตัวซอยพลัส
โปรโมชั่นอยู่ประมาณ ตอนนี้เริ่มเหลือ น่าจะเหลือประมาณ100 ขวด
อ๋อ ต้องรีบเลย
นะครับมีประมาณ ประมาณ200 ขวด ตัวซอยพัดกับตัว AG นะครับ
AG
ใช่เพราะ
ราคาเดียวกัน
เรา ตัวซอยพัดเราเนี่ยดีมากเลยนะครับ
ครับ
ก็สามารถช่วยจุลินทรีย์ในดินให้เจริญเติบโตได้ดี
ครับ อืม
แล้วก็มีตัวบาซิลลัสนะครับ
ครับ
ทำให้ดินเราฟื้น
ครับ
นะครับ
อืม
ก็จะมี AG
AG
AG ก็จะทำให้ต้นพืชแข็งแรงนะ
อืม ครับ
แมลงก็จะรบกวนได้ยาก
อืม
เราก็สามารถเจริญเติบโตได้เร็ว
อืม
นะครับ แล้วก็ลดยาฆ่าแมลงได้
อืมตอนนี้ก็ชุด NPK
ก็มีชุด 30-0 นะครับ ในช่วงที่ต้นไม้เสื่อมโทรมรุนแรง
อืม
เราก็จะเน้นไปที่ 30-0 ซึ่งก็จะทำให้ใบแตกได้เร็วขึ้น
อืม
ในช่วงที่ฝนตกรุนแรงหรือน้ำขัง
อืม
ที่ดินนะเราก็จะลดเคมีลงไป
อืม
เราก็จะใช้ปุ๋ยทางอากาศ 30-0 เลย
อืม
ทำให้ใบแตกมาให้ได้นะครับแล้วก็เราก็จะเพิ่มหลังจากนั้นพอใบแตกมาเราก็จะ อีกเดือนที่2เราก็จะเติม 30-0 40-88 นะครับ
อืม
NPK แล้วก็ 0028 ฟอสฟอรัส
อืม
นะครับ
ส่วนข้างล่าง
ข้างล่างก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับ
อืม
แคลเซียมโบรอนสำคัญสุดเลยนะครับช่วงนี้ ช่วงการทำดอก สามารถกดไนโตรเจนได้ดีนะครับบวกกับ 40-88 นะครับ ถ้าใบยังไม่เต็มนะครับเราก็เติม 0028 ช่วยด้วยครับคาร์โบไฮเดรตนะครับ
อืม
หรือ 0028 นั่นเองนะครับ
โดยใช้ควบคู่แอปซ่าตลอด
ใช่ใช่แล้วใช่ เราก็ยังมีแอปซ่านะครับชุดเล็กสำหรับคนเมืองนะครับดูแลต้นไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับ
ชุดเล็ก อื
ต้นไม้ปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็จะใช้ชุดเล็กชุดเล็กก็จะมีแค่
ม
แอปซ่านะครับ
200
200 มิลลิลิตรนะครับ
200
แล้วก็จะมีซอยพัด100มิลลิลิตรนะครับ
อืม
แล้วก็จะมี NPK 48-18 นะครับแล้วก็จะมี AG นะครับ100มิลลิลิตรนะครับ มีแค่ 100มิลลิลิตรขวดละ100มิลลิลิตร
อืม สำหรับคนเมือง
ครับ แล้วก็จะมีสูตรสวนใหญ่เลยนะครับ
อืม
แอปซ่า 9.5 ลิตรนะครับ
อืม
โอ้อันนี้ นะครับดีมากๆเลยนะครับ
ประหยัดมากๆเลยถ้าซื้อชุดนี้จะได้ประหยัดมากเลย
ใช่ ใช่ประหยัดครับประหยัดเลยครับ
เออ
ก็ยังครับ
ซื้อตัว ซื้ออันนี้ 9.5 ลิตรเนี่ยถ้าซื้อตัวนี้10
ใช่
ลิตรเนี่ยเผลอๆอันนี้จะแพงกว่าด้วยนะแต่ถ้าซื้ออย่างนี้จะถูกกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อืม
แล้วก็ยังมี
ถูกกว่ามากด้วย
ใช่ใช่
อืม
เกษตรอยากให้เกษตรลองได้ใช้ดูครับ
อืม ครับ มีแบบนี้ที่ไหนบ้างถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดไปที่ไหนบ้าง
มัน ครับ ก็มีทุกสาขาเลยนะครับ
สาขาอยู่ที่ไหนบ้าง
อยู่ในตัวจังหวัดนะครับ
จังหวัดนั้น
ทุก จังหวัดนั้นๆหนึ่งตัวจังหวัดจะมีหนึ่
ๆหนึ่งแห่ง
งสาขานะครับ
อืม
ยกเว้นนะครับชลบุรีนะจะมีถึงสองสาขานะครับแล้วก็
อืม
กรุงเทพนะครับก็จะมีสองหลายสาขานะครับ
หลายสาขาในกรุงเทพ
ในกรุงเทพหลายสาขาเลยนะ
เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไหนแน่นอนนะอาจจะมี
ครับ
อย่างละแห่ง
ใช่ใช่
ลองดูค้นหาเลยนะครับ Amway Shop
ครับ ใช่ใช่
ใน Google Map
ใช่ครับ
โอเค
ใช่
นั้นวันนี้ขอบคุณเฮตีมากเลยนะครับวันนี้มารับอะไรวันนี้มารับอะไร
ครับขอบคุณครับพี่กอบครับ วันนี้มารับซิงค์พัทนะครับ
อ่า
29 ขวดแล้วก็ เนี่ยครับ
อันนี้ก็คือดูแลสุขภาพ
โปรตีนออแพนนะครับแล้วก็เชอรี่
อืม
คือคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็จะไปเติมเต็มในเรื่องสุขภาพนะครับ
อ่า อ๋อ
ดูแลต้นไม้แล้วครับ
ดูแลคนด้วย
ดูแลคนด้วย
ดูแลเจ้าของต้นไม้ด้วย
เพราะว่าเราต้องดูแลต้นไม้ไปตลอดอ่ะ
ครับ
สำคัญสำคัญเราก็ต้องดูแลสุขภาพของเรา
อืม
เพราะเราต้องแข็งแรงแข่งกับต้นไม้
อ่า
ใช่
เดี๋ยวส่วนรายละเอียดค่อยว่ากัน
โอเคครับ
นะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ